4 ข้อแก้ปัญหาการติดหวานนะคะทุกคนแน่นอนค่ะ จากที่ติดหวานมาก่อนจะให้ตัดแบบชุบเลยมันก็คงไม่ได้ใช่ไหมคะวันนี้เภสัชเอ็มมี 4 เทคนิคมาแนะนำเพื่อนๆทุกคนค่ะทุกคนข้อที่1นะคะก็ค่อยๆลดหวานลงนะคะเริ่มง่ายๆจากการที่ว่าชิมก่อนที่จะปรุงค่ะถ้าอาหารที่คุณได้รับมาเนี่ยค่ะรสชาติถูกปากของคุณแล้วนะคะก็จะได้ไม่มีการปรุงไม่มีการเติมน้ำตาลเข้ามาไงล่ะคะข้อที่2นะคะทุกคนพยายามเลือกเครื่องดื่มที่หวานน้อยนะคะหรือหากใช้สารอื่นแทนน้ำตาลยิ่งดีนะคะยกตัวอย่างนะคะทุกคนอันนี้ก็เป็นโกโก้อย่างหนึ่งนะคะเขาไม่มีน้ำตาล no sugar ค่ะทุกคนฉะนั้นก็ทำให้ลดหวานจากตรงนี้ลงได้นะคะทุกคนข้อที่3นะคะทุกคนรับประทานผลไม้สดแทนการดื่มน้ำผลไม้นะคะเพราะว่าน้ำผลไม้ค่ะเขาก็จะมีน้ำตาลอยู่นั่นก็คือเป็นน้ำตาลฟรักโตสอันตรายต่อตับของเราด้วยนะคะทุกคนแล้วก็ข้อที่4นะคะออกกำลังกายเพื่อจะได้ เร่งการเผาผลาญน้ำตาลส่วนเกินที่ได้รับเข้ามาในแต่ละวันนะคะง่ายๆ4ข้อเองค่ะลองไปทำกันดูนะคะหากใครทำแล้วเป็นอย่างไรพิมพ์มาเล่าให้กันฟังด้วยนะคะเภสัชเอ็มคอยรับฟังอยู่นะคะ